ဗမာစကားပြောမှာ
ဗမာစကားတဲ့တယ်
ဟိုခုနတည်းလေဗမာစကားပြောခိုင်းမလို့
အော်တီးတယ်တီးတယ်
တီးတယ်ချလေးပဲ
နော်တီး
คนดูนับล้าน ดาราสาวช่องวันพูดพม่ารัวๆ หลายคนไม่รู้ว่าเธอเป็นลูกครึ่ง กลายเป็นคลิปไวรัลที่คนแห่ดูนับล้านกันเลยทีเดียวค่ะ กับความน่ารักของนักแสดงสาวเอ็กแซ็กท์ช่องวัน ลิลลี่ ภัณฑิลา วิน ปานสิริธนาโชติ หวานใจของหนุ่มชิน ชินวุฒิ กับการพูดภาษาพม่ากับแฟนคลับด้วยความน่ารักและเป็นกันเอง และก่อนจะจากกันก็มีการถ่ายรูปคู่ ลิลลี่บอกว่ารู้สึกเขิน เห็นคนพม่าเหมือนกันแล้วรู้สึกมีความสุขสำหรับลิลลี่ เธอเป็นสาวลูกครึ่งไทยจีนมา และเธอนั้นสามารถสื่อสารได้ 3 ภาษา ก็คือภาษาไทย ภาษาพม่า และภาษาอังกฤษนั่นเอง เอาเป็นว่าจะน่ารักแค่ไหน ลองไปชมคลิปกันได้เลย
ဗမာစကားပြောမှာ
ဗမာစကားတဲ့တယ်
ဟိုခုနတည်းလေဗမာစကားပြောခိုင်းမလို့
အော်တီးတယ်တီးတယ်
တီးတယ်ချလေးပဲ
နော်တီးစတင်ပါတယ်နော်မမလား
ဒီမှာပဲဒီမှာပဲခုနတည်းရတယ်လာပြီလာပြီ
အပြင်မှာပိုချောတယ်တပေါ်ရရတယ်နော်
အဲ့ဘအေး
တပေါ်ရရတယ်
ขอซับไตเติ้ลหน่อยค่ะ
အဲ့မကျွန်တော်ရေးလိုက်နေနေတော့
นี่ต้องนี่
ဒီမှာတယ်နော်ချစ်တယ်နော်ချစ်တယ်လေးပဲ
ချစ်တယ်နော်
ชิเดโนะเหรอ
ကကြည့်တယ်လေဟိုခဏကြည့်တယ်
อ๋อ
ဗမာစကားမသိဘူးလေဗမာသိတယ်ဆိုတော့နောက်ပိုင်းမှာ
သမီးဗမာနဲ့ထိုင်
အော် TikTok ထဲမှာဗမာစကားပြောလေအဲဒါမှ
သမီးအဖွာ
ဟုတ်ပါဟုတ်ပါ
အဖွာလည်းရိုက်တယ်
น่ารัก
เห็นคนพม่าเหมือนกันแล้วรู้สึกมีความสุข